สวัสดีช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะจ๊ะพี่น้องเนาะมา มาเว้าเรื่องราวของแม่ใหญ่อีกเนาะจ้ะเนาะมันได้เว้าต่อแล้วมันก็มันก็หลุดออกมาเรื่อยๆจังซี่นะจ๊ะพี่น้องก็เลยสิเว้าต่อจนว่ามันจบพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็การเรียนการหยังการเฮ็ดการบงการบ้านอิหยังก็ผ่านไป ทีนี้ครูหวันเพิ่นก็สิเริ่มสอนอันประเทศของออสเตรเลียสัญลักษณ์อิหยังของเพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นเป็นมาจั่งใดเพื่อเพิ่นอยากให้เราเรียนเพื่อจะได้ไปสอบเอา citizen อิหยังทุกอย่างนี่ล่ะจ้ะหรือว่าพาสปอร์ตบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สอนหลายๆอย่างอัน แม่ใหญ่จิตาก็จำบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง จำบ่ได้แต่ว่าก็ได้เรียนทุกอย่าง คัปตันคุกแหน่ เงินเพิ่นเป็นเงินแบบใดธงเพิ่นเป็นแบบใดอิหยังซี้ทุกอย่างได้เรียนเบิดจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะมีเบิดทุกอย่าง อันพวกอันอิหยังก็พวกอัน ไดนาโมหรือว่าพวกสัตว์จั่งซี้อนุรักษ์ไว้เบิดทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ แบบต้นมงต้นไม้อิหยังซี้มันได้เรียนเบิดเดะจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่ามันบ่ได้เรียนเดะได้เรียนเบิดทุกอย่างบัดทีนี้ ถึงเวลาที่เพิ่นให้เรามาเรียนเพราะหยังห้าร้อยชั่วโมงนี่เพราะว่าเพิ่นอยากให้เรารู้ว่าประเทศเพิ่นนั่น เป็นประวัติจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้นะเพิ่นก็เอามารวมกันหมดเพื่อจะให้เราได้มาสอบเป็นคนประเทศเพิ่นเด้จ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าสิมาเรียนซื่อๆอิหยังสิบ่แม่นเด้จ้ะพี่น้องต้องมาเรียนต้องไปสอบต้องมาเป็นคนประเทศเพิ่น ถ้าเรายังบ่ทันได้นั่นเดี๋ยวเราก็ต้องเฮ็ดอันวีซาเฮ็ดวีซาตลอดมันต้องใช้เอกสารตลอดพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยให้ข้อยไปเรียนข้อยก็เลยได้ไปเรียนจ้ะพี่น้องเรียนบัดนี้ข้อยก็จำบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องข้อยก็จำบ่ได้ดอกแต่ว่าข้อยก็เรียนไปเรียนมาคุณครูเพิ่นก็สอนนี่ล่ะเกี่ยวกับพวก อิหยังประเทศเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็อยากให้เราข้อยก็เว้าได้ส่ำข้อยเว้าเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันมีเรื่องราวหลายกว่านั้น แต่ว่าข้อยสิจะจำได้ข้อยก็มาเว้าได้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยสิมาเว้าไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่ามันสิไปจั่งใดเรื่องราวของแม่ใหญ่ว่าที่ได้ก้าวมาอยู่ออสเตรเลียนี่ ที่แม่ใหญ่จำได้คร่าวๆจ้ะพี่น้องก็สอนสอนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง สอนนู่นสอนนี่หลายๆอย่างมารวมกันเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ก็คือการเรียนหนังสือจากคุณครูเพิ่นมาสอนให้เรารับรู้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเจ้าของ จั่งซี้นะจ้ะพี่น้องข้อยก็ไปแล้วข้อยมีแต่อิดอิดอะเดาล่ะพี่น้องข้อยเดาอย่างเดียวเดาซุ่มสี่ซุ่มห้าซุ่มแปด ก็ถือว่าเดาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้อย เกิดมาข้อยบ่ได้หนังสือจ้ะพี่น้องครูก็สอนอยู่แต่ว่า